คำขวัญกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หรือตอนบนของประเทศไทย อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 510 กิโลเมตร เป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน คำขวัญจังหวัดกาฬสินธุ์ ฟ้าแดดสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี อีกครั้งนะคะ ฟ้าแดดสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นแสมสาร